เอกสารหน้าที่สามนะครับ นิยามของการสร้าง การตลาดภาคประชาชนนะครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาตสำหรับคนที่เป็นนักการตลาด marketer ผมต้องขออนุญาตผมพยายามจะใช้คำที่มันสั้นและก็น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้คุณ เข้าถึงคำว่าการตลาดนะครับ อยากให้คุณรู้สึกว่าการตลาดมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ นิยามคำว่าการตลาดภาคประชาชนคือ การเข้าใจ ในสินค้าหรือบริการของเรา ตรงไหนที่ว่างนะครับ คุณก็เติมลงไปนะครับ การเข้าใจใน สินค้าหรือบริการของเรา ผมเว้นคำว่าเข้าใจ การสร้าง Brand คือการเข้าใจตัวคุณเอง แล้วก็สื่อสารมันออกไปนะครับ Understand strength and differentiate point of your product or service ถ้าตัวอักษรพิมพ์ผิดอาจจะต้องขออภัยด้วยเพราะว่ารีบมากนะครับ ภาษาอังกฤษถ้าผิดสะกดบางตัวต้องขออภัยด้วยนะครับ อันดับแรกคือคุณต้องเข้าใจจุดแข็งและจุดแตกต่างของสินค้าหรือบริการของคุณ หลังจากนั้นพอเราเข้ารู้และเข้าใจแล้ว เราก็แค่ทำอะไรครับ สื่อสารหรือว่า marketing message มันออกไปนะครับว่าคุณคืออะไร คุณใช่อะไรและคุณไม่ใช่อะไรนะครับ อันต่อไปครับ นอกจากการสื่อสารแล้วอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องสนใจก็คือ สื่อสารให้ตรงกลุ่ม ตามลูกค้าเป้าหมายหรือ target customer อย่างที่ผมบอกครับว่า คนที่มากดไลค์แฟนเพจคุณ แสนไลค์สองแสนไลค์ ไม่สำคัญว่าไอ้แสนไลค์นั้นน่ะ มันเป็นคนที่เป็น target customer ของเราหรือเปล่า อย่างเช่นผมมีนักเรียนคนหนึ่งเขาเป็นหมอเด็ก แล้วเขาก็เป็นหมอเด็กที่ทำช่วยเรื่องความสูงของเด็กในอายุประมาณศูนย์ถึงหกขวบ ถ้าเป็นผู้หญิงแต่ไม่มีลูก มากดไลค์ในแฟนเพจเขาผู้หญิงที่ไม่มีลูกใช่กลุ่ม target customer ของเขาไหมครับ ไม่ใช่ ฉะนั้นถ้าคุณมี หนึ่งหมื่น ไลค์ แต่เป็นคุณแม่ที่มีลูกศูนย์ถึงหกจำนวนเท่าไหร่นั่นสำคัญกว่า เข้าใจไหมครับนะโอเค target customer สำคัญกว่าจำนวนไลค์นะครับ อันที่สามครับ โดยเกิดจากการเข้าใจ deep understand สำคัญคือคำว่า customer insight นะครับคำนี้คุณจะได้ยินบ่อยมากนะครับ customer insight ก็คือความ customer insight คือความต้องการ อย่างแท้จริงของลูกค้าว่าเขามี pain อะไร เขามี problem อะไร เขามีความหงุดหงิดใจอะไร เขามีความกังวลใจอะไรก็แล้วแต่ นะครับ หลักการหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับทุกคนคือ ถ้าคุณแก้ปัญหาให้กับชีวิตเขา เงินจากกระเป๋าเขาจะ ไหลเข้ากระเป๋าเรา ฉะนั้นการที่คุณจะเป็นนักการตลาดที่ดี คุณจะต้องเป็นไงครับ เข้าใจปัญหาของลูกค้าว่าลูกค้าหรือฐาน follower คุณเขามีปัญหามีข้อจำกัด หรือความหงุดหงิดกังวลใจอะไรก็ตาม ผมนี่เรากำลังสอบเอนทรานซ์อยู่ครับคุณตั้งใจจดกันมาก หลังจากที่คุณเจอแล้วว่า marketing message ของคุณคืออะไร ลูกค้ามีความต้องการอะไร สำคัญมากในการสร้างแบรนด์คือการตอกย้ำคือการอะไรนะครับ ตอกย้ำ message นั้นอย่างซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเกิดเป็นสิ่งที่ชื่อว่าภาพลักษณ์หรือ reputation ภาพลักษณ์ที่เรียกว่าอะไรนะครับ reputation นะครับ ผมมีเคล็ดลับอันหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นครับ คือคุณไม่ต้องจดแล้วคุณถ่ายภาพไปเลยนะครับผมว่าง่ายกว่านะถ้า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 สะดวกนะครับอันสุดท้ายคือเพื่อให้เกิดสิ่งที่เราต้องการสูงสุดในการสร้างแบรนด์นะครับ เพื่อทำการตลาดคือ เราต้องการให้ลูกค้าเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ เกิดความอะไรนะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจหรือ trust นะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจ พอลูกค้าเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ก็จะเกิดการพัฒนากลายเป็นลูกค้าที่จงรักภักดีที่เราเรียกว่าอะไรครับ loyalty customer เหมือนที่เป็นสาวก Apple นะครับ เหมือนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเนี่ยครับ พอคุณเกิด loyalty customer แล้วนิยามอะไรคือคำว่า loyalty customer หรือลูกค้าที่ซื่อสัตย์หรือจงรักภักดีของเรา นิยามคือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถทำให้ลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำเกิดการอะไรนะครับ ซื้อซ้ำและบอกต่อและอะไรนะครับ นั่นถือว่าเป็นลูกค้าที่เป็น loyalty customer ของคุณ แล้วเมื่อนั้นถ้าคุณสามารถมี loyalty customer ลูกค้าสามารถซื้อซ้ำและบอกต่อได้ ใครในที่นี้เห็นด้วยบ้างครับว่าธุรกิจคุณจะเติบโตอย่างยั่งยืนบ้างครับขอมือหน่อยครับนะไฮไฟกับเพื่อนคุณแล้วบอกว่าคุณทำได้แน่นอน โอเค ทีนี้เรามาทบทวนคำบังคับนะครับ ในคำนี้คือคำว่าอะไรบ้างครับ การเข้าใจในสินค้าหรือบริการของเรานะครับ แล้วก็ understand แล้วก็หา marketing message ที่คุณจะสื่อสารออกไป ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราเรียกว่า target customer เยี่ยมครับ การที่คุณจะเข้าใจหากลุ่มเป้าหมายเจอหรือทำนั้นได้คุณจะต้องเข้าใจนะครับ deep understand ใน customer insight นะครับ พอคุณเข้าใจเสร็จแล้วเราก็สื่อสารออกไปแล้วก็เกิดการตอกย้ำจนเกิดเป็นอะไรครับ ภาพลักษณ์หรือที่เราเรียกว่า reputation นะครับ ภาพลักษณ์หรือ reputation อย่างเช่น เวลาคุณนึกถึงแบรนด์ McDonald's คุณนึกถึงอะไรครับ เบอร์เกอร์ของ McDonald's เป็นไงครับ McDonald's ใช่เบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดไหมครับ ไม่ใช่ McDonald's ไม่ได้เคลมว่าเขาเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด แต่ McDonald's เป็นเบอร์เกอร์ที่ทานได้สะดวก รสชาติประมาณหนึ่งก็จัดอยู่ในเกณฑ์ดี แต่เป็นไงครับ สะดวกกินง่าย คุณคาดหวังว่าคุณซื้อเบอร์เกอร์ McDonald's เนี่ยได้คุณภาพประมาณนี้ มอสเบอร์เกอร์ใครรู้จัก มอสเบอร์เกอร์บ้างครับขอมือหน่อยครับ คุณนึกถึง มอสเบอร์เกอร์แตกต่างยังไงกับ McDonald's ครับ อร่อยกว่าเพราะ เพราะอะไรครับเขาโปรโมทเรื่องของความ สดใช่ไหมเวลาคุณสั่งเขาจะไม่มีเบอร์เกอร์ที่ทำเอาไว้สำเร็จเขาจะเป็นพอคุณสั่งเสร็จปุ๊บเป็นไงครับรับออเดอร์เสร็จปุ๊บเขาก็จะ cooking อ่ะใส่เอาขนมปังแปะเอาผักวางอะไรแบบนี้ถูกไหมแล้วก็นั่น เคลียร์ไม่เคลียร์ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณภาพลักษณ์ที่คุณตอกย้ำให้กับลูกค้านะครับจนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเกิดการซื้อซ้ำอ่ะโอเคนี่คือหลักการตลาดแบบง่ายๆต่อไปทีนี้เป็นของเราและกิจกรรมสั้นๆนะครับ สนุกสนุกนะครับเปิดเอกสารหน้าที่สี่ครับหน้าที่เท่าไหร่นะครับ หน้าที่สี่คือการค้นหาตัวตนหรือ identity ของตัวคุณนะครับ เคล็ดลับหนึ่งคือผมจะบอกแล้วว่ามันทำการค้นหาตัวตนเราแบบง่ายๆก่อนนะก็คือ เคล็ดลับหนึ่งที่ช่วยในการค้นหาตัวเราแบบง่ายๆคือการเปรียบเทียบ คือการอะไรนะครับ กับสิ่งที่มีอยู่ในตลาด หรือสิ่งรอบตัวเราแล้วตอบตัวเองได้ว่าเราคืออะไร และ ไม่ใช่อะไร ฟังอาจจะดูงงหน่อยนะครับแต่ลองทำกิจกรรมดูก็จะรู้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบตัวคุณ เป็นร้านอาหาร ตัวเรานะครับตัวเราแต่ละคนนะครับตัวเราเองแต่ละคนเราเหมือนร้านอาหารร้านไหนครับ นึกถึงร้านอาหารคุณนึกถึงร้านอาหารร้านไหนบ้างครับ ร้านอาหารนึกถึงร้านร้านไหนบ้างครับ เอาหลายร้านเอายกตัวอย่างสักร้านหนึ่งอ่ะฟูจิมีอะไรครับ เอ็ม เค มีอะไรครับ เอส แอนด์ พี มีอะไรครับ อ่ะบาร์บีคอนบาร์บีคิวพลาซ่าอ่ะมีอะไรครับอะไรนะครับ เค เอฟ ซี แมคโดนัลล์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเปรียบเทียบตัวเราเป็นร้านอาหารคุณเหมือนร้านอาหารร้านไหน โอเคนะยก ยกตัวอย่างนะอันที่สองครับถ้าเราเป็นร้านกาแฟร้านกาแฟในประเทศไทยมีร้านไหนบ้างครับ Starbucks Amazon True Coffee บ้านไร่กาแฟ เนโซ่ กาแฟโบราณ กาแฟกระป๋อง พอพูดถึงร้านกาแฟคุณพอเราพอสังเกตไหมครับร้านกาแฟแต่ละร้านมีความแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างไหม Starbucks กับอเมอเมซอนแตกต่างกันไหมครับ อันไหนอยู่สูงกว่ากัน Starbucks อยู่สูงกว่าใช่ไหม Amazon ดูลงมาหน่อยนึงใช่ไหม เอกลักษณ์บุคลิกแตกต่างกันไหมรู้สึกแตกต่างนะรู้สึกแตกต่างนะโอเคทีนี้ถ้าเปรียบเราเป็นเหมือนเสื้อผ้าแบรนด์ยี่ห้อเสื้อผ้าเราเหมือนเรานึกถึงแบรนด์เสื้อผ้ายี่ห้อไหนบ้างครับ Lacoste Zara เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo แต่ละแบรนด์มีความแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างกันไหมแตกต่างกันไหมโอเค โอเคถ้าเป็นรถยนต์ มียี่ห้อไหนบ้างครับ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Volvo คนขับอ่ะเอาเอารถเอารถแพงๆหน่อยเศรษฐีอย่างเราต้องคุยเรื่องรถแพงๆอ่า Porsche Mercedes-Benz กับ บี เอ็ม แตกต่างกันครับรู้สึกความรู้สึกแตกต่างกันครับเมื่อถึงแบรนด์ อันไหนดูวัยรุ่นกว่า บี เอ็ม ดูวัยรุ่นกว่าใช่ไหมอันไหนดูเบนซ์จะดูภูมิฐานกว่าใช่ไหม แล้วถ้าเทียบกับ Volvo Volvo จะดูเรื่อง safety นะออกแนวพวก safety ปลอดภัยถูกไหมครับ Volvo ก็ตอกย้ำ message คือ safety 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 บี เอ็ม ก็จะตอกย้ำในด้านของความแรงวัยรุ่นโฉบเฉี่ยวใช่ไหมเบนซ์ก็ภูมิฐานดูมีราคาคุณจะพอเห็นไหมครับอันนี้คือระดับบนถูกไหมลงมาจากนั้นหน่อยเป็นระดับกลางก็จะเป็นพวกแบรนด์โตโยต้ารถญี่ปุ่นเนาะโตโยต้ามาสด้า ฮอนด้าใช่ไหมเออในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีรถอยู่หลายเกรดอยู่เหมือนกันจริงไม่จริงอย่างโตโยต้ามีรุ่นไหนที่ขายดีๆบ้างครับ Vios Yaris Altis Camry Fortuner ถ้าเปรียบตัวเราเหมือนรถยนต์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นตัวเราหรือแบรนด์ของเราเหมือนรถยนต์รุ่นไหนยี่ห้อไหน ถ้าคุณดูเป็นประเภทแบบลุยลุยขาลุยคุณอาจจะเหมือน Fortuner แต่ถ้าคุณแบบทำธุรกิจเราค่อยๆไปเล็กๆน้อยๆเติบโตอย่างเหมาะสมเป็น Vios ก็พอออกเปรี้ยวนิดหน่อยก็ Yaris จริงไหมจริงไหมแล้วแต่จริงไม่จริงถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่วัยรุ่น Honda เท่านั้นเข้าใจไหมครับคือการที่คุณสามารถเปรียบเทียบตัวคุณกับแบรนด์ที่มันมีอยู่ในท้องตลาดแล้วมันเป็นการทำให้คุณนึกถึงหรือมองเห็นตัวตนของคุณได้ง่ายกว่าการที่คุณจะเขาเรียกว่า generate จากจากวุ้นขึ้นมาเลยเนี่ยมันยากแต่ถ้าคุณลองลองเปรียบเทียบกับแบรนด์ที่มันมีอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมรักมากและอยากจะให้เราเนี่ยตรงนี้ครับในเอกสารหน้าที่สี่หน้าที่เท่าไหร่นะครับ ผมอยากให้คุณใช้เวลาสั้นๆสักประมาณ สองถึงสาม นาทีให้เราทำทุกข้อนะครับว่าถ้าเราเป็นร้านอาหารคุณเหมือนร้านอาหารไหนร้านกาแฟคุณเหมือนร้านไหนถ้าเป็นเสื้อผ้าเราเหมือนแบรนด์ไหนยี่ห้อรถยนต์คุณเหมือนแบรนด์ไหนกระเป๋า หรือมือถือถ้าผู้ชายจะเป็นกระเป๋าถ้าผู้หญิงคุณเป็นกระเป๋าผู้ชายจะเป็นมือถือคุณเปรียบเสมือนกับแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนใน สองถึงสาม นาทีนะครับต่างคนต่างทำนะผมจะมาแชร์ริ่งกันนะครับสองนาทีนะครับพร้อมแล้ว สาม สี่เริ่มได้เลยครับ วันเลยใครอยากได้วิธีการผลิตไอเดียการตลาดได้ใหม่ๆทุกๆวันโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักการตลาดบ้างครับขอมือหน่อยครับ วิธีการคืออะไรไหมครับผมมีหลักการสามอย่างที่ผมใช้ในทุกๆวันอันที่หนึ่งคือการสังเกตอันที่หนึ่งคือการอะไรนะครับ คุณต้องเป็นนักสังเกตช่างสังเกต ทำไมธนาคารนี้ใช้สีประมาณนี้ ทำไม ใช้แคมเปญแบบนี้ นะครับช่างสังเกตขึ้น บี ที เอส ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ปกติเวลาคุณขึ้น บี ที เอส ขึ้น เอ็ม อาร์ ที คุณจะทำไงครับ ก็นั่งเล่นเกมเล่น ไลน์ เล่นอะไร Facebook อะไรของเราไปแต่เวลาผมขึ้น บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ผมจะเอาตาของผมเนี่ยครับไปลองสังเกตโปสเตอร์คำโฆษณา น้ำผลไม้ยี่ห้อนี้ทำไมต้องใช้คำนี้คำโปรยแบบนี้คำโฆษณาแบบนี้ position ตัวเองแบบนี้ เข้าใจไหมครับฝึกเป็นคนช่างสังเกตพออันที่หนึ่งสังเกตแล้วอันที่สองคือช่างคิดวิเคราะห์ช่างอะไรนะครับคิดวิเคราะห์เออทำไมเออทำไมเขาถึงทำไม บุฟเฟ่เจ้านี้ถึงใช้โปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามคุณลองคิดดูไหมครับว่าทำไมมันมาสี่จ่ายสามเพราะ เพราะอะไรครับ เพราะส่วนใหญ่คนมากินบุฟเฟ่มักจะเป็น ครอบครัวครอบครัวคือพ่อแม่ลูกสองคนใช่ไหมหรือพ่อแม่แล้วก็เป็นอาโกคนหนึ่งลูกคนหนึ่งแม่แม่เลี้ยงคนหนึ่งแล้วก็ลูกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมครับมาสี่จ่ายสามเข้าใจไหมเออทำไมต้องใช้สีนี้ พอคุณช่างสังเกตคิดวิเคราะห์อันที่สามที่สำคัญสำหรับนักการตลาดผมใช้คำว่า experiment หรือการทดลอง นักการตลาดที่ยอดเยี่ยมคือนักทดลองยอดเยี่ยม ผมบอกผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าอะไร work หรือไม่ work แล้วผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าผมมารู้ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบทำการตลาดรู้สึกว่าการตลาดเป็นเรื่องยากกี่คนในนี้ก่อนเข้าคลาสผมรู้สึกว่าการตลาดมันเป็นเรื่องยากอะเรานักการตลาดไม่ได้แน่นอนขอมือหน่อยครับ สิ่งสิ่งที่แตกต่างระหว่างการตลาดคือมันเป็นเรื่องที่ dynamic มันเป็นเรื่องที่อะไรนะครับ มันหมุนวนหมุนหมุนเวียนได้อย่างเร็วมันหมุนเวียนมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากคุณเชื่อไหมครับผมทำการตลาดเมื่อตอนต้นปีผมสามารถเชิญคน หนึ่งพันหกร้อย คนมาในสัมมนา The Rich คนรวยยุคใหม่ แต่ผมมาทำงานที่ทำร่วมกับคุณต๊อบเนี่ยจากสตาร์ทอัพเงินร้อยสู่เถ้าแก่น้อยเงินล้านเนี่ยผมเชิญคนเจ็ดร้อยคนผมทำงานลักษณะเดิมคล้ายๆเดิมแต่ยากขึ้นกว่าเดิมมากเหนื่อยกว่าเดิมมากคิดมากกว่าเดิมฉะนั้นการตลาดมันเป็นเรื่องของการอะไรครับ dynamic คุณถ้าคุณจะอยู่ในธุรกิจและทำการตลาดคุณจะต้องเป็นไงครับศึกษาอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ช่างสังเกตช่างคิด สมัยตอนที่ผมสร้างตัวสร้างแบรนด์แฟนเพจ Facebook ใช้ได้ ถ้าถามผมปัจจุบันนี้ผมยังไม่สามารถทำผลลัพธ์ได้แบบเดิมณปัจจุบันนี้ได้เลยให้ผมมาสร้างแฟนเพจใหม่ ห้าหกหมื่นไลค์ในวันนี้วินาทีนี้ผมอาจจะทำแบบเดิมไม่ได้คุณเข้าใจไหมครับเพราะตอนนั้นคนยังมีแฟนเพจไม่เยอะมากผมเป็นยุคเขาเรียกว่าช่วงช่วงช่วงเงินละกันเป็น silver นะช่วงพี่บอยอาจจะเป็นช่วงทองช่วงอะไรก็ยังน้อยอยู่แต่ช่วงนี้ก็ยากหน่อยคุณอาจจะเป็นต้องทำ Facebook ผสมกับ ไลน์ แอด get idea ไหมครับเข้าใจไหมในการสร้างฐาน follower ถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือยังทำได้แต่คำถามที่ต้องคิดต่อคือแล้วทำแบบไหนทำอย่างไรคนที่จะศึกษาเรื่องการตลาดคือมันเป็นเรื่องที่ต้องอัปเดตแล้วก็อัปเดตเทรนด์ไปได้เรื่อยๆแต่มันไม่ยากเกินความสามารถของเราเชื่อไม่เชื่อนะฉะนั้นมีสามขั้นตอนถ้าคุณจะกลายเป็นสุดยอดนักการตลาดขั้นตอนที่หนึ่งคือช่างสังเกต เปลี่ยนพฤติกรรมเราได้ไหมครับผมขอร้องขอเชิญชวนด้วยครับขึ้นรถไฟฟ้าวันนี้คุณขึ้นใครขึ้น บี ที เอส กลับบ้านบ้างขอมือหน่อย แทนที่คุณจะก้มหน้าดูไลน์ดู Facebook คุณลองดูดิครับรอบตัวเราทุกวันนี้ครับมันมีเขาเรียกว่า marketing message มันลุมขายเราอยู่แล้วคุณยืนรอรถไฟฟ้าเป็นไงครับเอาแล้วโฆษณาจอต้องโค้งต้องบางต้อง edge ต้อง curve ใช่ไหมโฆษณามาขายเราอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็ผ้าอนามัยเดี๋ยวก็บางเฉียบน้ำสามปี๊บอะไรเงี้ยมันก็มาเต็มไปหมดเลยจริงไม่จริงเดี๋ยวก็สายการบินนี่สายการบินโน่นเดี๋ยวก็ ซี พี มามีบาร์โค้ดมีพีมีปู เราโดน marketing message ลุมใส่ตัวเรามากมายแต่เราไม่คิดที่จะสังเกตมันจริงไม่จริง วันนี้ครับถ้าคุณจะเป็นนักการตลาดครับคุณแค่สังเกตสังเกตเดียวพอไม่พอขั้นตอนที่สองคือจะต้องอะไรครับ อันนั้นของเขาและของเราเราเป็นแบบไหน ใช่ไหมเราจะใช้สีแบบไหนเราจะใช้ modern แบบไหนเราจะ present ความเป็น modern เราจะ present ความเป็นความขลังเราจะ present ความเป็น prestige brand premium and prestige เราจะ present อะไร ออกไป พอคุณสังเกตคิดวิเคราะห์เขาแบบนั้นเราแบบไหนขั้นตอนที่สามคืออะไรครับ ลองทำลองโพสต์ลงไปในแฟนเพจลองอะไรแบบนี้ ผมเป็นคนที่ไม่มีหัวศิลป์หรือไอเดียการตลาดผมทำไงรู้ไหมครับโปสเตอร์แม่งสวย ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปส่งไปให้กราฟิกบอกเอาแบบเนี้ยตัดหัวนี้ออกเอาเป็นหัวพี่ ง่ายไหม ง่ายไหมชอบสีโทนนี้ชอบกราฟิกแบบนี้เป็นไงครับถ่ายรูป True Vision อยู่ในอยู่บ้านอยู่ในทีวีเฮ้ย True Vision ทำแบนเนอร์แบบนี้สวยเอามือถือขึ้นมาถ่ายภาพคุณก็ไปคล้ายๆไปทำเหมือนได้ไม่ได้ ใครรู้สึกว่าพอฟังคลาสนี้รู้สึกว่าการตลาดมันเป็นเรื่องที่เราคนธรรมดาก็สามารถทำได้บ้างครับขอมือหน่อยครับหันไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าคุณทำได้แน่นอน ใครสัญญาบ้างครับว่ากลับไปเนี่ยคุณจะทำ กลับไปค้นหาสังเกตแล้วก็หา community ของตัวเองสัญญาไหมโอเคนะครับ